สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HARRY POTTER MAGIC AWAKENED นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มวงล้อนะครับ ซึ่งเป็นวงล้อประจำฤดูกาลนะครับ อันนี้เลยวงล้อนำโชค Limited ฤดูกาลนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือเราจะต้องสุ่มแม็กซ์สุด ถ้าแบบดวงเราเกลือที่สุดก็ประมาณ หกสิบ กุญแจนะครับ อันนี้เราก็จะมาสุ่มให้ดูกันว่าเราจะหมดไปกี่กุญแจนะครับ เพื่อที่จะได้ชุดนี้ สุ่มไปทีละสามเลย สามดอกแรกจะออกอะไรนะ อือหือ เกลือมากเลยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดวงเราก่อน ให้มันงอกออกมาใหม่ โอเค เผื่อจะไม่เกลือ เกลือไหม เกลือ โอเค ไม่เป็นไรครับ อันนี้แค่หกดอก เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่กัน เราจะไปตรงนี้ ตรงเรือนะครับ ข้างหน้านี้ เผื่อเรือจะช่วยเราได้ อ้อ ลุยต่อครับ เปิดไปเลย สามกุญแจ ไม่ได้สักที ถือว่าก็ยังรับได้อยู่นะ เพราะว่าเพิ่งจะเก้ากุญแจนะครับ อันนี้ สิบสอง เลยครับ อืม เศษหนึ่งส่วนสี่แล้ว เศษหนึ่งส่วนสี่ของกุญแจที่เสียไปแล้ว อันนี้เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เจอผู้คนมากมาย วิ่งไปหาที่สุ่มใหม่ เฮ้ย มีคน มีคนสุ่ม มีคนสุ่มแน่ๆเลย ใครยืนตรงวงเขียว ขอสุ่มด้วยคน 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 นี่ เปิดไปเลย สามกุญแจนะครับ อันนี้ สิบห้า ดอกแล้ว โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอ้ เสียใจ ไม่ ไม่เอา อยากได้ชุด อยากได้ชุดครับ โอ้โห เกลือมากเลยนะครับเนี่ย สิบแปด ดอกแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อ้าว เพื่อนๆไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นดีกว่า ไปชุดมา ไปร้านมาดามมอร์กินดีกว่านะครับ เพื่อจะ เพื่อจะได้ชุดบ้าง อ่า โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยครับ คึกคืนดี นี่แหละ นี่แหละ ลุยต่อครับ ตอนนี้เราเหลือกุญแจอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ แล้วเราก็สุ่มไปแล้ว สิบแปด ดอกนะครับ เราจะได้ไหมเนี่ยชุด โอ้ยนิดเดียว ไม่ อ๋อแต่ได้นกมาแทนนะครับ ไม่อยากได้อ่ะ นกเยอะมากเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ หมุนต่อ ผมอยากได้ชุดมากเลยนะครับ ถึงมันไม่สวยแต่ก็ อืม <laughs> แต่ก็อยาก อยากได้อยู่ ไม่ ป้าช่วยด้วย ผมจะเอาชุด ป้า ช่วยด้วย อย่ายืนนิ่งสิ อยากได้ชุดอ่ะ อยากได้ชุดในวงล้อ ป้างอนนะ ป้าหันหลังหนีเลย ไม่ ตอนนี้เราเหลือสิบกุญแจแล้วนะครับ ชุดยังไม่ออกเลย อุ๊ย นิดเดียว อือหือ ไม่ โอ้ ป้า เกลือมากเลยนะ นักศึกษา นักเรียนเนี่ย มาอยู่ในร้านเนี่ยเยอะมากเลย สูญเสียลูกค้านะเนี่ย ป้า ป้าขอหน่อย ขออีกครั้งหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่ง ให้แก้ตัว ขออีกครั้งหนึ่ง สามครั้ง สามกุญแจเลยครับ เราจะได้ไหมชุด ไม่ ไม่ได้ชุดเลย หรือว่าเราจะต้องไปที่ที่มันอยู่ อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ก็คือวงล้อข้างนอก ไปไหม ลองดู ป้านี่คือแบบไม่สนใจลูกค้าเลย โอ้โห คนเยอะมาก คึกคืนจัง อ้าวป้าเมื่อกี้นี้ป้าอยู่ข้างในนี่ <laughs> ป้ามาอยู่ข้างนอกได้ไง นี่เราต้องอยู่ตรงนี้เลย กดดัน กดดันนะครับ กดดันลุงร้านลึกลับนะครับ เหลือเจ็ดดอกอ่ะ ผมอยากได้ชุดมากเลยนะครับ โอ้โห เกลือมาก สุ่มไปสามสิบสามแล้วอ่ะ จะได้ไหมเนี่ย ไม่นะ โอ้ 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 ไม่เป็นไรครับ เรามีแพ็กสูตรคุ้มเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่ะ เราเอาหกร้อยแปดสิบก่อน โอเค ได้เพิ่มมาอีกเจ็ดดอกนะครับ รวมเป็นของเดิมอีกหนึ่งดอกก็เป็นแปดดอกนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆ โอ้ ชุดไม่ออกจริงๆ โอ้โห ออกไม้กายสิทธิ์ อ๋อ ไม่ออกด้วย โอ้โห <laughs> ไม่ ทำไมทำกันแบบนี้ ต้องไปปล้นธนาคารละ ไปปล้นธนาคาร เอาชุดมาเดี๋ยวนี้ เอาชุดมาเดี๋ยวนี้ โฟมแป๊บหนึ่งขอทำคอนเทนต์แป๊บหนึ่ง นี่นาย ฉันขอชุด ได้ไหม ได้ไหม ฉันขอชุดได้ไหมล่ะ ขอชุด เออ เสียใจอ่ะ เสียใจมากเลย นี่ สุ่มไปอีกสาม ต้องได้แล้วแหละ โห สุ่มไปสี่สิบสองครั้งแล้วนะครับ ยังไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ กัดฟัน เราต้องได้แล้วแหละ ซื้อมาอีกสิบกุญแจนะครับ ฮึบ ฮึบ ได้ไหม ได้เหอะ ขอเหอะ ขอเหอะ ขอ อือหือ เกลือ โดนกอบลินหลอก เกลือ เกลือ ว่าออกยังไงอะ <laughs> มันออกไงอะ มันไม่ ไม่ มันไม่มีอะไรออกอะ นี่ ไปร้านไม้กายสิทธิ์โอลิเวนเดอร์ดีกว่า นี่ลุง ช่วยผมด้วย อยากได้ชุดใหม่อ่ะ ขอนะ ขอ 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 เราเหลืออีกเก้ากุญแจนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือแบบ ไม่ได้แล้วอะ <laughs> งบหมดแล้ว บุญเก่าที่สะสมมา โอ้ ได้ชุดแล้วครับ ขอบคุณลุงออลิเวนเดอร์มากเลยครับ ได้แล้วชุดที่เราใฝ่ฝันนะครับ ชุดเซ็ตผ้าสักหลาดหิมะนะครับ นี่ ใส่เลย แต่ว่าผ้าพันคอผ้าขาวม้าแอบไม่เข้า แอบไม่เข้านะครับ แอบไม่เข้ากับชุด นี่ขอบคุณครับลุง อุ้ยมีนกฮูกด้วย ขอบคุณครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ร้านลุงเป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์ ขอนะ สุ่มให้ได้ไม้กายสิทธิ์อีกทีหนึ่ง โอเค อีกหกกุญแจนะครับ ว่าเราจะได้ไม้กายสิทธิ์ไหม น่าจะได้แล้วแหละ โอ้มาทัน มาขนาดนี้แล้ว ลุง <laughs> ไม่ อะไรเนี่ย ไม่ หมดแล้วเนี่ย โอ้โห อ่า เกลือ เกลือ ไม่ ไม่ ลุง ลุงทำแบบนี้ได้ไง เกลือจังเลย หนีแล้ว หนีคนใจร้ายนะครับ ไม่ มาร้านไม้กายสิทธิ์แต่ไม่ได้ไม้กายสิทธิ์ แหน่ ทำยังไงดี เดี๋ยวดูนะครับว่าเรา อ๋อ อันนี้เราใช้เพชรสะสมนะครับ มันมีกิจกรรมเพชรสะสมนะครับ ใช้เพชรสะสม ก็จะได้ของรางวัลนะครับ ได้งูไฟมา บอกตามตรงไม่ได้ปั้นเลย เวลสิบเจ็ดแล้ว นี่ถ้าเราใช้เพชรสะสมตามกำหนดนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลย ตอนนี้เราได้กุญแจมาอีกสามนะครับ สุ่มได้อีกสามอัน โอเคครับ ลุยครับ เอาอันนี้น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะได้ไม้แล้ว โอ้โห ทีนี้กองรวมกันเลย เหมือนประชดเลยนะ เย้ ไปที่ตั้งค่าก่อน ไม้กายสิทธิ์ รูปลักษณ์ไม้กายสิทธิ์อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ จะใช้งานทั้งหมดเลย โอเค ก็จบแล้วนะครับ กับวงล้อ ชุดเซตผ้าสักหลาดหิมะนะครับ หมดไป ห้าสิบห้าโลนะครับ ก็ถือว่าเกลืออยู่นะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ อันนี้ชุดเป็นไง เดี๋ยวพาไปร้านมาดามเอากิน ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ลุย นี่ ไม่คุยกับป้าละ หนี อันนี้ผมชอบมากเลย มันมีนกฮูกด้วยนะ เออ มีนกฮูกอยู่ข้างหลังด้วย กระเป๋านกฮูก นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนชุด อันนี้เป็นสี original นะครับ อันนี้เป็นสีดำแดงนะ อีกอันหนึ่ง อุ๊ย อันนี้น่ารักจัง อันนี้สีม่วงนะครับ มีสามสี โอเคครับ แล้วเราก็มาดูท่าของชุดแล้วก็ไม้กายสิทธิ์กันนะครับว่าจะเป็นยังไง อุ้ย นายใส่ชุดเหมือนกันเลย นี่ฝาแฝด มีฝาแฝดด้วย เจอฝาแฝดด้วย ดูนะครับ อันนี้ท่า อ่า ท่าใหม่นะครับ ต่อสู้ snowman นี่ โอ้ น่ารักนะครับ น่ารักไปอีกแบบนะ มีน้องหิมะด้วย แล้วก็อันนี้เปิดตัวสุดอลังการ โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ อีกท่าหนึ่ง ปิดตัวอย่างสวยงามนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบ นี่ นี่ โอ้ ปลาหิมะด้วย อ่า ท่าไม้กายสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวไปดูชัดๆ นะครับ ท่าไม้กายสิทธิ์ ท่าพร้อมรบ ว้าว มีเอฟเฟกต์เป็นสี rainbow นะครับ สีรุ้ง สีพาสเทลเนาะ โอ้ อืม อลังการอยู่นะ แล้วก็ เปิดตัวอย่าง เปิดตัวสุดอลังการ น่าจะเหมือนกันนะครับ เอฟเฟกต์สีแบบพาสเทล พาสเทล น่ารัก น่ารัก โอ้ พ่นไฟด้วย โอเคครับ แล้วก็ ที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็มีชุดนะครับที่โหวตได้อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูว่าชุดอะไร นักร้องใต้ทะเล นี่ ด้วยราคา แปดร้อยแปดสิบ หินม่วงนะครับ อันนี้นะครับคือชุดที่ได้อันดับที่หนึ่งของการโหวตนะครับ แต่ก็มีฤดู super sale ของร้านมาดามเมากี้นะครับ ถ้าซื้อครบ หนึ่งพัน เพชร ก็จะลด สามร้อย ถ้าซื้อครบ สองพัน ก็จะลดไปเลย เจ็ดร้อย นะครับ โอเค อันนี้ของผมลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจว่าจะลดได้มากกว่านี้อีกไหมนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นโชว์ปารีสนะครับ เป็นจิ๊กซอว์เนาะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปทำตามเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็กิจกรรมสำรวจป่าต้องห้ามนะครับ ก็คือ Echo คูณสองนะครับ ถ้าเราเข้าป่า Echo นะครับ เราก็จะได้ Echo เพิ่มขึ้นคูณสองนั่นเอง โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับ